สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้มันเป็นวันจันทร์ แต่ว่ามันเป็นวันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบ ธันวาคม เอ่อ ผมจะไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจากชลบุรีครับ ขับรถผ่านสนามหลวงกรุงเทพครับ ตรงนี้พระบรมมหาราชวัง
บริเวณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเวลาในหลวงที่จะมาพบปะประชาชนเนี่ยก็จะมายืนตรงบริเวณนี้แหละ นะแล้วก็โบกมือนะผมเคยเห็นภาพนี้อยู่นะเนี่ยนะตรงหน้าบันตรงเนี้ย นะสวยทีเดียว อืม ตรงนี้เรียกว่าประตูอะไรล่ะ ประตูเทวาพิทักษ์นะเนี่ยแต่ประตูเทวาพิทักษ์ โอ้ทางด้านหน้านี่ก็สวยละทางด้านขวานี่ก็ กระทรวงอะไรนะ กระทรวงกลาโหมนะอันหนึ่งอะตรงนี้มันเอ่ออนุสาวรีย์ใครก็ไม่รู้
เกิดมาเป็นคนไทยทุกคนก็ต้องอยากจะไปเที่ยววัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวังเนี่ยซึ่งนักท่องเที่ยวเขามากันทั่วโลก
นี่กระทรวงกลาโหมนะ
เป็นจุดแรกๆของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาประเทศไทยมากรุงเทพมหานครก็ต้องมาชมนี่แหละครับ มากราบวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง ผมก็มาครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณตั้งแต่พาน้องตังมาเนี่ย <laughs> ตอนนี้น้องตังอายุ ยี่สิบ แล้วอะครับ พาน้องตังมาตอนประมาณสัก แปดขวบนะครับ ก็เป็นสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยนะครับ บริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย อยู่ชลบุรีเนี่ยยังไม่ค่อยได้มาเลย วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ จะไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน Google พามาให้ผ่านนี่นะครับ พระบรมมหาราชวังสวยงามมากเลยทีเดียว สิบเอ็ด ธันวาเข้าหน้าหนาวมาไม่ทันเท่าไหร่ดูฟ้าสิครับ สีเหลืองเชียว นั่นมันเหลือง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเนี่ย เอ่อ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยผมก็ขับรถผ่านกรุงเทพเข้ามาเลยนะครับ
ภาพยามเช้าวันที่สิบเอ็ด
นี่ถ้าไม่มี Google นะ
สิบเอ็ดธันวาคมนะ
มันก็คง <laughs> มันก็ต้องไปทางบางบัวทองไปทางโน้นนะครับ
แล้วก็เห็นภาพแบบนี้นะ
ผมปกติก็จะชินกับทางโน้น
อืม
แต่ว่า Google คำนวณบอกแล้วว่าถ้าจะไปมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนจากชลบุรีเนี่ยมันมาผ่านแถบนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่า ทางด้านซ้ายนี่ก็วัดภูเขาทองนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย
ภูเขาทองตรงนี้
วัดภูเขาทองแล้วก็นี่ป้อม
โอ้ไม่เห็นชิดซ้ายเลยอ่ะ
เอ่อป้อมอะไรจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นโลหะปราสาทวัดราชนัดดา ซึ่งมันเป็นจุดที่สวยมาก ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้นะมันจะมีโรงหนังอยู่ที่เรียกว่า โรงหนัง โรงหนังอะไรนะ ศาลาเฉลิมไทยหรือเปล่า เออแล้วตอนนี้โรงหนังนี่ก็รื้อไปแล้วนะครับ ก็นี้วัดราชนัดดา ซึ่งมีโลหะปราสาทที่สวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ผมอยากจะจอดรถนะครับ แต่ว่ามันมีป้ายห้ามจอด เราจะเก้ๆกังๆไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปมันก็ไม่ได้ฮะ ก็ขับผ่านๆไปแล้วกันนะครับ มาบริเวณนี้ครับก็คือถนนราชดำเนิน เอ่อ เนี่ย โอ้ กรุงเทพเมืองฟ้าอมรเนี่ย ราชดำเนิน น่าเดิน เนี่ยนะครับ ถนนราชดำเนินเป็นถนนที่กว้างมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เนี่ยนะครับ อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเหรอครับ เนี่ยเขา เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ว่า เอ่อ ประเทศไทยมีการปกครองโดย เอ่อ ประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็นี่เนี่ยครับอนุสาวรีย์ครับ
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดธันวาไงเป็นวันปิดชดเชยของวันของประเทศไทยนะคือเมื่อวานวันรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันเป็นยังไงอ่ะมันฉีกกันบ่อยมากแต่ว่ามันมีวันรัฐธรรมนูญนะ เออ นี่ก็อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญ <laughs> แล้วก็อันนี้เรียกว่าถนนราชดำเนินเนี่ยเผื่อคนที่ไม่เคยมากรุงเทพนะจะได้ดูเพราะว่า นะ ผมอยู่เคยเคยมาเดินแถวสมัยเด็กๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูบนหลังคา
ซึ่งบริเวณถนนราชดำเนินเนี่ยนะครับมันจะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเมืองมากเลยโดยเฉพาะสมัย สิบหก ตุลา สมัย หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบหก สมัยนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมมันก็มีการชุมนุมประท้วงกันนะครับในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรอันนี้ผมจำได้เลยนะครับเนี่ยแถบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งชุมนุมการเมืองแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเอ่อ นะสี่แยกคอกวัวตรงนี้มันจะมีสี่แยกคอกวัวที่เขาขายหวยกันเยอะๆนะครับเนี่ยถนนราชดำเนินนี่ก็สวยมากท่านผู้ชมเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยหยุดสามวันนะครับเอ่อเสาร์อาทิตย์แล้วก็ชดเชยวันจันทร์เนี่ยนะครับก็เอ่อเนี่ยก็ถนนราชดำเนินบริเวณนี้ก็สวยมากท่านผู้ชมผมก็เอาคลิปมาฝากสำหรับหลายคนที่เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยครับสี่แยกคอกวัวเขาขายหวยกัน <laughs> เขาขายหวยลอตเตอรี่กันนะครับเนี่ยโอ้ถนนมันเป็นตึกรามบ้านช่องที่มีความสวยงามแล้วก็ผ่านไปทางด้านซ้ายจะมีกรมประชาสัมพันธ์เอ่อแล้วก็ตรงบริเวณกรมประชาสัมพันธ์จะมีเอ่อโรงแรมที่คลาสสิกมาก โรงแรมรัตนโกสินทร์ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Royal Hotel เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ท้องสนามหลวงด้านซ้ายนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ตึกสวยงามนี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะครับมันเป็นจุดแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยทีเดียวเนี่ยด้านซ้ายนี่โรงแรมโรยัลนะครับโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยตึกเขาจะคลาสสิกมากนะครับผมชอบมากเลยนะครับนี่เอ่อแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็เป็นท้องสนามหลวงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีแม่พระธรณีบีบมวยผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยนะครับเรียกว่าคลองหลอดซึ่งสมัยผมเป็นเด็กๆในบริเวณท้องสนามหลวงนั้นจะมีตลาดนัดนะครับท่านผู้ชมตลาดนัดก่อนที่เขาจะย้ายไปเป็นตลาดนัดที่สวนจตุจักรบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ยมันจะมีหนังสือเป็นแผงหนังสือขายเยอะมากเด็กนักเรียนนี่จะต้องมาซื้อหนังสือกันแถวๆท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ ที่ท้องสนามหลวงเนี่ยมันก็จะเป็นที่เล่นว่าวในหน้าหนาวอย่างเงี้ยเขาจะมาเล่นว่าวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีจุฬาปักเป้าเนี่ยนะครับก็จะมีเพลงของสุนทราภรณ์ เย็นยามเมื่อเย็นลมเบาเนี่ยไฟเขียวแล้วล่ะครับก็บริเวณนี้หลังคาสีเขียวๆฟ้าๆทางด้านขวามือนั่นก็คือหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยครับท่านผู้ชมโอ้โหมันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เอ่ออนุสาวรีย์พระแม่ธรณีบีบมวยผมเขากำลังซ่อมแซมกันอยู่นะครับเนี่ยที่ นางงามจักรวาลเขาเอา ท่าไร่รำการแต่งตัวของแม่พระธรณีเนี่ยไปประกวด Miss Universe ทางด้านซ้ายเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะเป็นกระทรวงยุติธรรมโอ้ต้นมะขามเนี่ยมันก็อายุเป็นเป็นร้อยปีแล้วนะครับแต่ว่าต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เขาก็โดนตกแต่งกิ่งทางด้านด้านเนี่ยนี่ฮะกระทรวงยุติธรรมนะเอ่อทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือนั่นก็คือพระบรมมหาราชวังโอ้สวยงามมากท่านผู้ชมแต่ว่าฟ้าเหลืองๆนั่นนะครับก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะทางด้านซ้ายนี่ก็มีเนี่ยนะฮะโอ้นี่พระบรมมหาราชวังทางด้านซ้ายนี่ก็ ศาลหลักเมืองนะครับเนี่ยโอ้เนี่ยพาท่านผู้ชมชมพระบรมมหาราชวังทางด้านซ้ายนี้ก็กระทรวงกลาโหมนะกระทรวงกลาโหมแล้วเออเด็กๆผมก็มาเรียนรอดอที่เนี่ยกระทรวงกลาโหมเลยกระทรวงกลาโหมไปหน่อยมันก็จะมีเอ่อ กรมรอดอนะ กรมการรักษาดินแดนนะเด็กนักเรียนก็ต้องมา มาเรียนกันที่กรมรอดอนี่แหละสมัยผมเรียนอยู่วัดประดู่ในทรงธรรมสามแยกท่าพระฝั่งธนบุรีเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีสะพานสร้างใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยเรียกว่าสะพานสมเด็จพระพระปิ่นเกล้านะสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านี่ครับทางด้านซ้ายมือโอ้เอ่อเนี่ยเลยไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ กรมรอดอนะรอดอไปฝึกรอดอที่เขาชนไก่ทั้งแต่เวลามาฝึกประจำเสาร์อาทิตย์ก็มาฝึกที่เนี่ยฮะที่กรมรอดอนี่แหละเนี่ยทางด้านซ้ายนี่เลยเออเดี๋ยวจะเนี่ยลงด้านซ้ายนี่กรมรอดอนี่ตรงนี้เป็นวัดเนี่ย วัด วัดพระเชตุพนนะครับวัดโพ นี่กรมรอดอกรมการรักษาดินแดนทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านขวาเนี่ยเนี่ยทางด้านซ้ายด้านนี้ก็เป็นวัดโพนะครับยักษ์วัดแจ้งอ่า ยักษ์วัดแจ้งแล้วก็แล้งวัดโพป่ะ <laughs> แล้งวัดสุทัศน์ ยักษ์วัดแจ้งเอ่ออะไรวัดโพล่ะลืมไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจเพราะมาเที่ยวพระบรมมหาราชวังแล้วก็ต้องเป็นมาวัดโพซึ่งมันเป็นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยเกี่ยวกับมันจะมีท่า หมอนวดนะครับเนี่ยเนี่ยแท็กซี่ก็จะมาจอดตรงนี้วัดโพก็สวยงามก็ไม่ได้มานานมากแล้วครับวัดโพเนี่ยเอาเป็นว่าขับรถเอ่อผมก็มารำลึกความหลังนะครับตอนเด็กๆนี่โอ้มันโหผ่านไปเด็กๆนี่ ตอนนั้นอายุประมาณ สิบห้า สิบหก นะ มาเดินเนี่ยแถบนี้แถวท้องสนามหลวงตอนนี้มัน หกสิบหก มันก็ ห้าสิบ กว่าปีไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ความหลังมันพรั่งพรูมาเลยบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย สมัยที่เราเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็มาเดินหาซื้อหนังสือมาเดินเที่ยว ถือว่าโอ้โหมันเป็นตื่นตาตื่นใจมากเลยมาเด็กบ้านนอกมาเอ่อเที่ยวกรุงเทพนี่มันต้องมาวัดพระแก้ว มันต้องมาวัดโพ มันต้องมาวัดอรุณเนี่ย ตึกมันจะเป็นตึกแบบโบราณทางด้านซ้ายนี่เป็นตึกนารีสโมสรนะครับ แล้วด้านซ้ายไปอีกหน่อยก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปทางนู้นก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ นี่ขับรถรอบพระบรมมหาราชวังเลยทีเดียวครับ
ผมเป็นเด็กนักเรียนมาเดินเที่ยววัดพระแก้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่ขับรถตรงนี้ อันนี้ด้านขวานี่พระบรมมหาราชวัง หรือเราจะวนไปทางด้านนี้ได้ ก็ อ่ะมันอาจจะวนได้นะออฟไปเถอะตรงไป นะก็ อันนี้อันนี้ด้านหลัง ก็เป็นต้นมะขามเนี่ยมะขามก็หลายร้อยปี แต่มะขามแถวนี้มันอาจจะดินไม่ค่อยสมบูรณ์นะอายุมันเยอะแต่ว่าต้นไม่ได้ใหญ่มาก นะโอ้ก็ถือว่า คือถ้าไม่ใช่เป็นวันหยุดนะฮะท่านผู้ชมหยุดติดต่อกันสามวันเนี่ยแถวนี้มันก็คงจะ คน ไม่น้อยขนาดนี้นะ อ่า อ่ะตรงไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องความตื่นเต้นส่วนตัว เดี๋ยวไปฝากน้องตังนะตั้งแต่น้องตังเกิดมาก็เคยพาน้องตังมาเที่ยววัดพระแก้วครั้งเดียวนะก็ยังไม่เคยพามาอีกตรงนี้ราชนาวีสโมสรนะอยู่ตรงนี้เองนะราชนาวีสโมสร ดูด้านหน้าท่านผู้ชมสวยอะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันเป็นร้านค้าแต่ว่ามันเป็นตึกสมัยโคโลเนียลเนาะ แต่เราก็ไม่เคยเป็นโคโลเนียลใครแต่ว่ามันเป็นตึกที่เอามาจากนะแบบรูปแบบของสิ่งปลูกสร้างมันมาจากสมัยโบราณไงเอาขวาไปนะ เนี่ย Golden Palace นะ Golden Palace โอ้สวยจัง อ่าให้จอดเลยอ่ะก็ต้องวนกลับแล้วอ่ะอ่า นี่สวย วนไม่ได้ วนไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาที่กลับรถแล้วถ้างั้นนะ เราเพื่อจะกลับไปด้านนี้ไงอันนี้เขาเรียกถนนอะไรก็ไม่รู้ก็เราก็ไม่คุ้นทางอะนะมาเอ่อเบอะบะ โบ๊ะบะเบอะบะมาเนี่ยอ่ะตรงนี้เริ่มเริ่มเป็น ตรงนี้วัดอะไรสักอย่างนะเออมาอ๋อตรงนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรด้านหลังของมหาวิทยาลัยศิลปากร อ่า คุณเอาเอาหัวเข้าซอยแล้วก็กลับรถได้ไหมเออเอาไปหลังมหาวิทยาลัยศิลปากรก่อนนะครับ เนี่ยเข้าซอยนี้แล้วก็กลับรถ รถแล้วครับก็จะถ่ายจะถ่ายย้อนกลับนะครับอันนี้ก็เป็นพระบรมมหาราชวังแต่ว่าเขาไม่ให้รถผ่านทางด้านนี้ครับท่านผู้ชมก็ต้องอ้อมไปใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะอ้อมไปทิศเดิมที่ผ่านมาแต่ว่าโอ้โหถือว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจที่เอ่อไม่เคยเห็นคือ ด้านหลังเนี่ยก็ไม่เคยมานะเนี่ยนี่คือเป็นด้านหลังอ่า เออเนี่ยฮะ
มันก็เป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยท่านผู้ชมสำหรับผมเองนะครับและผมก็เลยมีความเชื่อว่าท่านผู้ชมอีกหลายๆคนที่เป็นคนไทยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยตอนนี้หรือเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศหรือคนไทยที่เอ่อไม่ได้อยู่ในกรุงเทพคนที่อยู่กรุงเทพเขาก็คงจะเอ่อชินตาแต่ว่าเราคนต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยพระบรมมหาราชวังเนี่ยมันแบบมีโอกาสน้อยมากที่จะมาขับรถเอ่อรอบพระบรมมหาราชวังโดยที่รถมันไม่ติดนะครับเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยก็คุยกับออฟว่าในหนึ่งปีเนี่ยนะครับมันจะมีวันที่รถไม่ติดพระบรมมหาราชวังก็มีช่วงวันสงกรานต์วันปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่รถจะไม่ติดที่หยุดหลายๆวันนะครับแล้วคนกรุงเทพก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันพวกเราคนต่างจังหวัดก็ต้องย้อนกลับมาชมพระบรมมหาราชวังซึ่งมันเป็นเรื่องที่คนต่างจังหวัดก็จะตื่นเต้นคนต่างประเทศก็จะตื่นเต้นพระบรมมหาราชวังของของเอ่อรัตนโกสินทร์เนี่ยมันก็จะตรงกับพระราชวังมันดาเลย์นะครับพระราชวังมันดาเลย์เนี่ยก็จะเป็นพระราชวังไม้สักแต่ว่าพระราชวังมันดาเลย์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่มันจะโดนไฟไหม้ถูกถูกทิ้งระเบิดไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งอังกฤษเนี่ยก็คาดว่าญี่ปุ่นมันคงไปซ่องสุมอยู่ที่พระราชวังมันดาเลย์ก็เลยเอาระเบิดมาทิ้งเพราะนั้นพระราชวังมันดาเลย์ก็เลยโดนเผาผลาญไปผมมีคลิปพระราชวังมันดาเลย์นะครับก็ไปลองฟังดูนะครับเป็นคลิปที่ ยอดวิวเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะพิมพ์ไปใน YouTube ว่าพระราชวังมันดาเลย์ก็จะขึ้นมาอันนี้พระราชวังรัตนโกสินทร์ครับ
นี้เป็นวัดโพ ยามเช้าอาจจะถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยแต่ก็ถือว่าโอ้โห นักท่องเที่ยวนะฝรั่งหัวแดงมากันเต็มเลยเนี่ยโอ้ยเขาก็ตื่นตาตื่นใจนะก็ต้องตื่นเต้นแหละเห็นภาพแบบนี้ คือเหมือนผมอ่ะผมขนาดคนไทยนะแต่ว่าก็ไม่เคยมาก็ยังตื่นเต้นเลยอันนี้เป็นช่วงบริเวณนี้ก็คือเป็นวังหลังนะก็คือเป็นเอ่อถ้าสมัยโบราณก็เป็นที่อยู่ของสนมนางในนะเป็นพระสนมนางในเขาให้เลี้ยวซ้ายได้นะห้ามตรงไปเลี้ยวซ้าย นะครับเดี๋ยวก็จะเก็บภาพเอาไปดูด้วยแหละโอ้แล้วกรุงเทพมหานครนะตอนนี้มันก็สะอาดสะอ้านสวยงามมากเลยอ่ะเออ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ช้าๆแป๊บหนึ่ง นี่ก็เออ เป็นด้านข้างของพระบรมมหาราชวัง เออ เป็นภาพที่สวยงาม ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเวลาในหลวงที่จะมาพบปะประชาชนเนี่ยก็จะมายืนตรงบริเวณนี้แหละ นะแล้วก็โบกมือนะผมเคยเห็นภาพนี้อยู่นะเนี่ยตรงหน้าบันตรงเนี้ย นะสวยทีเดียว อืม ตรงนี้เรียกว่าประตูอะไรล่ะ ประตูเทวาพิทักษ์นะเนี่ยถ้าประตูเทวาพิทักษ์ โอ้ทางด้านหน้านี่ก็สวยละทางด้านขวานี่ก็ กระทรวงอะไรนะ กระทรวงกลาโหมนะอันหนึ่งอะตรงนี้มันเอ่ออนุสาวรีย์ใครก็ไม่รู้อะ นี่ที่กระทรวงกลาโหมนะ ป้อมสัญจรใจ วิงนี่ นี่ นี่วัดพระแก้วครับ กระทรวงกลาโหมแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นเนี่ยสีขาวนั่นคือศาลหลักเมืองอ่ะเราชิดซ้าย ชิดซ้ายไปได้ไหมเขาไม่ให้ไม่ไม่ให้รถเข้านี่ โอ้สรุปเขาก็ไม่ให้รถเข้าอ่ะให้เดินเข้าไปอ่ะ เออเข้าไม่ได้ใช่ไหม เออ เนี่ยครับ เนี่ยเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม วัดพระแก้วเข้าไปเนี่ย อืมเข้าไม่ได้ มันก็ท้องสนามหลวงต้นมะขามก็โทรมไปเยอะเลยเนาะอืม เออสนามหลวงโอ้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยล่ะ เออเขาให้รถมาหยุดส่งแถวนี้ก็ห้ามจอดรถอ่ะ เออบริเวณสนามหลวงก็จอดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรก็เรียกว่าก็โอ้โหสวยงามมากเลย เออ สีฟ้าๆนั่นคือหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดี๋ยวให้ดูด้านบนเนาะ อืม ครับ นี่ก็ อ่า เนี่ยบริเวณนี้มีประวัติศาสตร์เยอะมากเลยล่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่าเรียกอะไรล่ะ สถานที่ แสดงละครอ่ะเราข้ามอ่ะข้ามสะพานพระนั่งเกล้า โอ้ผมมาแล้วผมรำลึกความหลังจังเลยท่านผู้ชมเพราะว่า เอ่อบริเวณนี้โรงละครแห่งชาติเนี่ยนะครับแล้วก็ไอพิพิธภัณฑ์เนี่ยอยู่ติดกันแล้วก็สะพาน
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุประมาณ สิบห้าสิบหก ปี ตื่นเต้นมากเลยอ่ะสะพานเนี่ยพระปิ่นเกล้าเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสะพานที่สวยงามมากเลย ข้ามไปฝั่งธนบุรีเนี่ยมันจะมีแต่ สวนนะสวนมะพร้าวเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้ามสะพานเนี่ยครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผาต้าปิ่นเกล้า ถนนอรุณอมรินทร์เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือโรงพยาบาลศิริราชล่ะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกับท่าพระจันทร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะ ข้ามสะพานไปเลยข้ามสะพานไปเลย อื ครับ เอ่อนี่ครับก็ ถือว่าเป็นการจบแล้วครับพาเที่ยวกรุงเทพมหานคร ตื่นเต้นไปด้วยกันนะผมก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่า สมัยเมื่อสัก ปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้าเนี่ยนะครับผมก็เข้ามาเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนฝั่งธนบุรีเนี่ย เรียกว่าอะไรล่ะโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งธนบุรีสามแยกท่าพระแล้วก็มาสนามหลวงเนี่ยครั้งแรกนั่งรถเมล์มานะ รถเมล์สมัยโบราณสมัยนั้นเนี่ยนะสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยก็ถือว่าโบราณแหละ ก็อืมตอนนี้มันหกสิบหกอะเท่าไหร่อะ ห้าสิบปีแล้วเนี่ยโอ้ ห้าสิบปีเนี่ยค่ารถเมล์ ออฟไทยที่ค่ารถเมล์เท่าไหร่ มาสนามหลวงห้าสิบห้าสิบตังค์ นั่งรถเมล์ <laughs> นั่งรถเมล์มาห้าสิบตังค์ <laughs> นะเด็กรุ่นนี้ฟังแล้วอาจจะหัวเราะนะครับนั่งผมนั่งรถเมล์มาห้าสิบตังค์มาลงสนามหลวงแล้วตื่นเต้นจังเลยท่านผู้ชม
ยุคนี้ยุคนี้
เออ เออ
รถเมล์ฟรี
เออผมก็อ่ะเดี๋ยวผมปิดกระจกนะเดี๋ยวขอเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ให้ฟังนะถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้ฟัง เอ่อ ผมนั่งรถเมล์มาแล้วก็ปรากฏว่าท่านผู้ชม
รำลึกความหลังท่านผู้ชมพอข้ามสะพานเอ่อสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยนึกถึงรถเมล์สายเก้าบางแคสนามหลวงนะครับเอ่อห้าสิบสตังค์บาท ห้าสิบสตังค์ครับเล่าให้ออฟฟังแล้วก็ขำนะครับเป็นไปได้เหรอเอ่อบริเวณนี้ก็คือเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะมีห้างพาต้านะครับเขาเขาที่จะมี <laughs> ห้างพาต้ามีอะไรมาโชว์นะครับเนี่ยก็ตอนนี้ฝั่งธนบุรีนี่มันก็แยกกันไม่ออกแล้วระหว่างกรุงเทพธนบุรีนี่มันก็แบบเป็นเมืองใหญ่มากตอนนี้เมืองกรุงเทพมันก็ลามไปถึงนนทบุรีนะครับสมุทรปราการนครปฐมมันจะลามถึงชลบุรีเหรอครับใหญ่โตมโหฬารมากทีเดียวครับท่านผู้ชม
ถือว่าเป็นการจบแล้วครับพาเที่ยวกรุงเทพมหานคร ตื่นเต้นไปด้วยกันนะผมก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่า สมัยเมื่อสัก ปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้าเนี่ยนะครับผมก็เข้ามาเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนฝั่งธนบุรีเนี่ย เรียกว่าอะไรล่ะโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งธนบุรีสามแยกท่าพระแล้วก็มาสนามหลวงเนี่ยครั้งแรกนั่งรถเมล์มานะ รถเมล์สมัยโบราณสมัยนั้นเนี่ยนะสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยก็ถือว่าโบราณแหละ ก็อืมตอนนี้มันหกสิบหกอะเท่าไหร่อะ ห้าสิบปีแล้วเนี่ยเออ ห้าสิบปีเนี่ยค่ารถเมล์ ออฟไทยที่ค่ารถเมล์เท่าไหร่ มาสนามหลวงห้าสิบห้าสิบตังค์ นั่งรถเมล์ <laughs> นั่งรถเมล์มาห้าสิบตังค์ นะเด็กรุ่นนี้ฟังแล้วอาจจะหัวเราะนะครับนั่งผมนั่งรถเมล์มาห้าสิบตังค์มาลงสนามหลวงแล้วตื่นเต้นจังเลยท่านผู้ชม
ยุคนี้ยุคนี้
เออ
<laughs> รถเมล์ฟรี
เออ เออผมก็อ่ะเดี๋ยวผมปิดกระจกนะเดี๋ยวขอเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ให้ฟังนะถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้ฟัง เอ่อ ผมนั่งรถเมล์มาแล้วก็ปรากฏว่าท่านผู้ชม ก็ถามเพื่อนว่าจะไปสนามหลวงเนี่ย ต้องขึ้นรถเมล์สายอะไร ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นรถเมล์สายเก้านะบางแคสนามหลวง ก็ถามเพื่อนว่าเออรถเมล์สายเก้านะไปห้าสิบตังค์ก็กลับห้าสิบตังค์นะ ปรากฏว่าเออแล้วถามเพื่อนแล้วขากลับจะกลับยังไงก็บอกว่ามึง มึงลงตรงไหนนะ ก็ ก็ขึ้นตรงนั้นแหละลงตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นแต่ว่าขึ้นคนละด้านคนละฝั่ง นะ ผมก็นั่งรถเมล์สายเก้ามาแล้วก็มาลงตรงสนามหลวงปรากฏว่ารออยู่ครึ่งวันอะรถเมล์มันก็แล้วก็เวลาจะขากลับเราก็ข้ามฝั่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปรอรถเมล์สายเก้าเหมือนเดิมผมรอไป ครึ่งวันนะท่านผู้ชมจนจะค่ำอยู่แล้ว ปรากฏว่ารถเมล์สายเก้ามันไม่มาทำไมมันไม่มา แล้วสมัยก่อนก็มันก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ที่จะโทรถามใครได้ไงตู้โทรศัพท์สาธารณะก็ไม่มี ก็เลยต้องไปถามคนแถวนั้นว่าผมจะกลับบางแคนะผมจะทำยังไงเขาบอกโอ๊ยมันต้องขึ้นรถเมล์ขึ้นฝั่งเดิมนั่นแหละ <laughs> ขึ้นฝั่งเดิมเพราะรถเมล์มันวิ่งวน <laughs> รถเมล์มันวิ่งวน <laughs> คือหมายความว่ามันมันวิ่งมาจากบางแคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาวนสนามหลวงแล้วมันก็กลับบางแคเลยเพราะนั้นมันไม่ได้วิ่งอีกด้านหนึ่งมันเวลาขากลับมันไม่ได้ย้อนกลับอีกด้านหนึ่งไง <laughs> มันมันกลับด้านเดิม <laughs> คือลงตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นแหละนะไม่ได้ไม่ต้องข้ามฝั่งไปขึ้นอีกด้านหนึ่งเข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่ารถเมล์มันวิ่งบนสนามหลวงมันก็กลับบางแคไปเลยเพราะฉะนั้นรอครึ่งวันมันไม่มีมันไม่มีกลับอีกด้านหนึ่งนะครับคนที่เขาขึ้นกันประจำเขาจะรู้ว่าลงตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นแหละบริเวณสนามหลวงน่ะโอเคนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไป มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนต่อนะครับ